สวัสดีครับ วันนี้จะจับเอาแบตเตอรี่ MLHY มาเปรียบเทียบน้ำหนักกันกับ Tanzu ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่สร้างชื่อเสียงมานาน แต่ว่าผมมีแต่ 20 ก้อน 5C และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกัน ผมจะจับมันเปลือยล่อนจ้อน ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลย แต่ก่อนที่จะถอดเสื้อผ้านั้น เราก็จะมาดูน้ำหนักคร่าวๆกันก่อน ซึ่งก็เป็นไปตามที่เห็นในคลิปนี้เลย เริ่มจากแบต Tanzu กันก่อน แต่ก่อนที่จะแกะนั้นเรามาดูก่อนว่า 25 ตัวเลขนี้หมายความว่ามันเป็นรุ่น 5C และมีจำนวนแบตเตอรี่ 20 ก้อนภายใน เจ้าแบตตัวนี้ดูหน้าตามันเก่าฝุ่นเคลอะหน่อย เนื่องจากเป็นแบตเตอรี่เก่าที่ถูกใช้งานมาประมาณ 1 ปีกว่า ถ้านับจำนวนเดือนเต็มๆก็ 15 เดือนเข้าไปแล้ว และใช้งานหนักพอสมควร ผ่านฝนมาแล้วถึง 2 ฝน เนื่องจากผมใช้มันกับเครื่องตัดหญ้า DIY ใช้ในสวนทุเรียนฟาร์มเพียรสวนทุเรียนเล็กๆ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ และไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าแบบเครื่องยนต์มาก่อนเลย เป็นเครื่องตัดหญ้า DIY ทำเองใช้เองมาตั้งแต่ต้น เป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่แน่นอน แรกเริ่มเดิมทีก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแบบประกอบเอง เสียไปแล้ว 2 ชุดแบบ 12 โวลต์ในที่สุดแล้วก็กลับมาหาแบตเตอรี่แพ็คสำเร็จซึ่ง Tanzu ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย แต่วันนี้เรามีแบตเตอรี่ตัวใหม่ MLHY มาทดสอบเอาละครับ ถ้าใครเคยแกะแบตเตอรี่ Tanzu ออกมา คงจะเคยเห็นว่า Tanzu นั้นจะไม่ทาซิลิโคนสีขาวแบบนี้เอาไว้ ผมเห็นยี่ห้อ MLHY เขามีก็เลยทาซิลิโคนแปะลงไปบ้าง แต่ไม่ใช่ว่า Tanzu เขาไม่ได้ทาอะไรมาเลยนะครับ เขาจะทาเป็นวัสดุสีใสๆเคลือบผิวเอาไว้ บริเวณขาของตัว IC แล้วก็อุปกรณ์ SMD รอบๆ ส่วนเจ้า IC ตัวนี้ก็คือ Battery Management ซึ่งตอนแรกนั้นมันถูกเคลือบด้วยสารตัวสีใสๆทำให้ดูเหมือนกับถูกขูดหมายเลขตัว IC ออกไปแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังอยู่ หมายเลขของมันก็คือ CW1053 เป็น IC ที่ควบคุมการชาร์จและการจ่ายไฟ แต่ไม่มีการ balance เจ้าแบตเตอรี่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ปีกว่าๆนี่มันต้องดีด้วยตัวของมันเอง เพราะไม่มีการ balance เซลล์เลย เอาล่ะ โม้มานานมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่า น้ำหนักที่ออกอย่าลืมนะครับว่าแบตเตอรี่ชุดนี้เป็น 20 ก้อน 5C น้ำหนักออกมา น้ำหนักทั้งหมดก็คือ 920 กรัม เป็นน้ำหนักเปลือยๆ ส่วนน้ำหนักที่เราชั่งพร้อมกับเสื้อในตอนแรกก็คือ 1,029 กรัม ดังนั้นจึงเป็นน้ำหนักเสื้อถึง 100 กรัม ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ 20 ก้อนนำไปใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันหนักขอแนะนำให้ถอดเสื้อมันออกครับ จะลดน้ำหนักไปได้ถึง 100 กรัมทีเดียว ชั่งน้ำหนักไปแล้ว แต่ก่อนจะจบมาดูความจุที่เขาพิมพ์เอาไว้บนตัวแบตเตอรี่กันสักนิดหนึ่ง มันคือ 2,000 มิลลิแอมป์ฮาวจำนวนทั้งหมด 20 ก้อน และเป็นรุ่น 5C ตามที่ผู้ผลิตระบุเอาไว้บนตัวเสื้อของตัวแบตเตอรี่ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ MLHY กันบ้าง แบตเตอรี่น้องใหม่ก้อนเล็กความจุน้อยแต่รีวิวออกมาดี ระบุเอาไว้ว่า 4 แอมป์แต่ทดสอบออกมาจากหลายๆท่านแล้วพบว่ามันคือ 2.6 แอมป์แม้จะก้อนเล็กความจุน้อยแต่ราคาเพียงแค่100 กว่าบาทก็น่าซื้อมาทดลองใช้ แบตเตอรี่ตัวนี้ มีทั้งหมด 10 ก้อน แต่เจ้า C rate นั้นเราไม่รู้เนื่องจากผู้ผลิตไม่ได้แจ้งไว้ที่ไหนเลย แต่ก็มีคลิปที่ท่านหนึ่งนำไปใช้ทดสอบในการใช้งานจริงแล้ว ปรากฏว่ามันสามารถจ่ายพลังงานจ่ายกระแสได้สูงเลยทีเดียว ผมก็เลยซื้อมาเพื่อจะลองกับเครื่องตัดหญ้าของผมบ้าง เพราะในบางเวลาผมก็อยากจะได้แบตเตอรี่น้ำหนักเบาๆเหมือนกัน ซึ่งผมก็ได้ลองนำไปใช้งานจริงแล้วล่ะ ซึ่งคุณภาพนั้นถูกใจพอสมควร เดี๋ยวจะนำคลิปให้ดูในภายหลัง สกรูก็มีแค่ 4 ตัวเนี่ยแหละ แต่ว่ามันยาว ใช้เวลาขันนานหน่อยแกะยาก แต่แบบนี้มันก็ถือว่าแข็งแรงและแน่นหนาดี ซึ่งจริงๆแล้วที่เลือกซื้อแบตเตอรี่ตัวนี้มา แม้มันจะไม่เกี่ยวกับการใช้งานเลยก็คือ สีของมันถูกใจจริง เอาละครับ แกะน็อตออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูไส้ในกันก่อน ไส้ในที่เห็นคือแบตเตอรี่ 18650 จำนวน 10 ก้อน ส่วนค่าความจุที่สกรีนไว้บนตัวแบตก็คือ 1,300 มิลลิแอมป์แพ็คแบตเตอรี่เป็น 5 ก้อน 2 ชุด ความจุรวมจึงเป็น 2,600 มิลลิแอมป์ส่วนตัว IC ควบคุมการชาร์จและปล่อยกระแสไฟนั้น เป็นตัวเดียวกันกับ Tanzu ก็คือ CW1053 และเจ้าตัวนี้ก็ไม่มี balance เซลล์เช่นเคยสำหรับท่านที่อยากจะรู้ว่าเจ้า BMS บอร์ดที่มีการ balance เซลล์ระหว่างชาร์จด้วย เป็นยังไง ผมจะใส่เอาไว้ในรายละเอียด เป็นลิงก์ของร้านค้าออนไลน์ที่ขาย BMS ชนิดที่มี balance ด้วย น้ำหนักของเจ้าแบตเตอรี่แพ็คนี้จะเป็นน้ำหนักเพียงแค่ 10 ก้อน ดังนั้นเมื่อเทียบกับ Tanzu เราจะต้องนำไปคูณ 2 แล้วก็หักน้ำหนักของ BMS ออกไป 1 ชุด ก็คือไม่กี่กรัม น้ำหนัก 451 กรัม เมื่อคูณ 2 ก็ได้ 900 กรัม ความจุที่ต่างกันเยอะแต่น้ำหนักใกล้เคียงกันมาก น่าคิดนะครับ